ว พูดดี แกล้งทำดีแต่ใจชั่ว กลับไปนิยมชมชอบ แต่คนที่คิดดีทำดีพูดดี มันกลับมองไม่เห็นนะ เหลวไหล บังอาจคุกเข่าแล้ว ในฐานะที่มี M150 มากที่สุด ที่ท่านเจ้าภาพแจกขึ้นมาและเก็บไปคนเดียว ยืนได้เหมือนเดิม นี่มึงอย่าไปยุ่งมันเหลาตา ปลื้อลาวอะน้อง คือตกใจอยู่นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ตะลุกเหมือนองค์ชายจะน้อยพระทัยอะไรอยู่สักอย่าง นะลูกนะ พ่อก็ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ แต่เอาเถอะ เธอมาดูตรงนี้ จุดนี้เป็นจุดของธรรมะ สัจจังเว อมตะวาจา ลูก ความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายหรอก เมื่อเรารับประกันตัวเองว่าเราไม่วิกลจริต ไม่บ้าก็ดีแล้วลูก ใครว่าเราบ้าทั้งโลก แต่เมื่อเราอยู่ในสิ่งที่ดีถูกต้อง จงมั่นใจเถิด อยู่นี่นะลูก สักวันจะได้รู้แล้วใครผิดใครไปถูกกัน พ่อพูดไปครับมันไม่ดี เพราะไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ แต่ขอให้เรายืนอยู่ในสิ่งที่ดี ปฏิบัติดี แล้วก็คิดดีลูก นี่แหละสิ่งถูกต้อง ผมปลื้มใจครับ นับแต่นี้ผมจะอยู่ที่นี่ อยู่นี่ได้ลูก ผมได้เจอแสงสว่างในชีวิตแล้ว ผมไม่คิดเลย ขออย่างเดียวว่า เมียอย่าทิ้งผัวนะเมียนะ ขอให้เรารักกันชั่วชีวิต และลูกในท้อง เดี๋ยวที่ลูก เดี๋ยวที่ เดี๋ยวที่ ไอ้ไรวะ ไอ้ไรเมียใครปัดพลือ อ้าว แล้วไหนจะให้ผัวอยู่ด้วย แล้วนี่เมียมาจำผัวไม่ได้อีกแล้ว ไหนมันปัดพลือลูกในแก้วนี่ น่าว่ามีช่องตานี่อยู่นะยัน คือคนเราหลังตีมพนันและหลังตีมบ้า หลังตีมดี หลังตีมจำได้ หลังตีมลืม น่าว่ามีสุกซีกดิบซีกกัน เป็นได้นะตอง เป็นได้ เป็นได้ กูเคยเป็น เอาแล้วลาว แล้วมาจริงกูตะวัด แล้วมันแปลกก็แก ตะวัดแจ้น้อยแต่เปี้ยแล้ว แล้วลืม ลืม ลืมจนปลิ้นก่อน บัดนั้นเนี่ย ถ้ายืมตังค์เพื่อนแล้วลืม ลืม นี่เจอเพื่อนก็ลืม ไอ้นั่นอุบาทว์ใช่ อุบาทว์เถอะ เดี๋ยวตะลุก เดี๋ยวนี่หลวงพ่อนะลูกนะ อ้าว ฉันผิดหวังอีกแล้ว นี่เมียจำไม่ได้อีกแล้ว ไม่เป็นไร ฉันมีเมียหลายคน เมียจ๋า เมียจำผัวได้ไหม อย่าไปยุ่งไอ้ลูกนายทอง แสดงว่าสติแกไม่ค่อยดีจริงอะ นี่ตาทางนี้แกอีสติควันเพื่อนเลยแล้วนี่ ข้าวชวนมึงแหละตองนั้น จำได้ไหมจ๊ะ จำเมียได้ไหม จำผัวได้ไหมเมีย เมียเอ๋ยเมียเคยคล้าวเคยเคลียรักกัน ลืมฉัน แล้วหรือเมีย อย่าไปยุ่งให้ลูกเออ อย่ามั่วไอ้ดอกเออ มองให้ใจเสีย เมียจะว่าไง ทองไม่เกี่ยวละเว้ย โอ้ผัวเอ๋ย เมียไม่เคย เมียไม่เคยรักใคร จริงนะ จริงสิ ขอแต่เพียงผัวอย่ามีรักใหม่ อย่าเปลี่ยนใจ ลืมเมีย มาทำไม ไม่รักก็ไม่ต้องมา เป็นอะไร ไม่รักก็คงไม่มา มาทำไม ไม่รักก็ไม่ต้องมา เป็น เอาบ้าก็ได้เม็ด เออ เอาบ้าก็ได้ทั้งวัด ไอ้เรื่องแบบนี้แหละมันไปเร็วนักหนาเลย ไอ้ความชั่วร้ายนี่ แต่ของดีตา ต้นข้าวตกสักเท่าใดก็ไม่งอก ไม่แต่ตะวาก รากหญ้าคาตาเล่นสักรากเดียวเต็มท้องแหละ นี่องค์ราชาคงคิดเอาวัดเป็นที่พึ่งสุดท้าย แต่ตัดสินพระทัยให้พระโอรสมาเพื่อได้พึ่งใบบุญของธรรมะ แทนที่มีช่วยดูแล มันช่วยบ้ารับกันหมด ไอ้ไหนเรียกว่าคนมันไม่ค่อยสมบูรณ์เลย นายทองมันปันปลื้อขึ้นละ ไอ้โรเปรตไอ้เนี่ยอย่าไปมั่วนะ กูบอกเลยว่าเชื้อบ้าเดิมกูยัง เราต้องเชื้อนี่แกรักษาไม่ได้หรอก หนึ่งเชื้อบ้า อย่าเคยชวนเลยเรื่องบ้านี่ แล้ววันนั้นไถนาอยู่ดีๆ นี่ คนข้างนาว่าอย่าไถเลยวันนี้แดดร้อน ไปบ้านแม่ไม้วะ กูไปบ้านแม่ไม้ ก็แล้วแม่ไม้แต่ก็ไปบ้านแม่กูเนี่ย อีกเชื้อหนึ่งที่ว่าตัดไม่ขาดแล้ว กลองยาวอย่าเทียได้ยิน เพื่อนจะอยู่ไหนได้ยินกลองยาวจะรำทันที ซี่โครงข้างซ้ายหัก กลองจีบหรอกลองยาวกู รำกลองยาวซี่โครงหักพรือขึ้นโดดจะแล ขึ้นตาลเยอะ นี่ก็ต่อติ้นตำบล ตั้ง อบต. ตั้งกำนัน ตั้งผู้ใหญ่ ตั้งอาจารย์ใหญ่ ปลัด อบต. แม่บ้านสาวสวย แม่ไม้ก็รำแห่ถิ่นเป็นแถว กำนันนำหน้า ประธาน อบต. นำหน้า แล้วก็นี่หมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 3 แม่ไม้แม่บ้านก็รำ ปริงจึกตีจับ ปริงจึกปั๊บ ปริงจึกตีจับ ปริงจึก มันสวยเนี่ย มันอยากให้เข้าไปรำในท่ามกลางสาวเสื้อแดงนั้นนะ กูว่าไงอะไรกัน ขึ้นโดดอยู่โด ปริงจึกปั๊บ ปริงจึก ปริงจึกปั๊บ ปริงจึก ถึงเขารำท่าใหม่ เอามือเท้าเอวมือหนึ่ง รำมือหนึ่ง ปริงจึก ปริงจึกปั๊บ ปริงจึก ถึงกูรำกันเลยมือก็โดดมือหนึ่ง เท้ากับเท้าเอวแล้วก็โดดมือรำ ปริงจึกตีจับ ปริงจึก พอมาแก ตอนโดดก็เผลอก็เปลี่ยนจังหวะโด ปริงจึกจับจึก ปริงจึกจับจึก ปริงจึก เท้าเอวสองมือ รำสองมือ กูมันลืมไอ้ตอนรำสองมืออะไร ว่ามันต้องกอโดดกันสักมือ ตกลง ก็มันพลัดเลย พลัดลงดินเนี่ยเบลอไหมอาจารย์ตั้มเบลอไหม แม่มขึ้นโดดไอ้พลัดขึ้นวันเบลอ ก็มันพลัดลงดินนั่นแหละ แต่พลัดมันไม่เปล่าแล้วไปแตกคนโดดช่องเทโครงหักช่องเท ก็มันพอรู้ได้ลูกว่านี่มัน คนเรามันต้องมีสติ มันต้องมีความระลึกได้นี่องค์ชายเรียกชาติหลวงพ่ออยู่นี่แต่ครูนี่กันนี่เติมไปตามมันนั่นก็แก้เพื่อนหมดเลย อาจารย์ครับผมต้องขอโทษนะครับเพื่ออาจารย์แล้วอ่ะ แล้วเพื่อมาเรียกหลวงพ่อว่าเมียลูก ผม แกล้งทำบ้าครับอาจารย์อ๋อไม่ได้เธออยู่ในภูท่าป้าตรงองค์โอรสแห่งนครเชียงฟ้าทำดีลูกอย่าทำบ้าเดี๋ยวประชาชนก็เสื่อมต้อยความศรัทธาแล้วทำไมถึงต้องแกล้งทำบ้าลูก คือผมอยากให้อาจารย์พิสูจน์เห็นของจริงว่าคนดีและคนชั่วนะมันมีอยู่ทุกพื้นที่ครับ ในพระมหานครเชียงฟ้าคนชั่วก็มีคนดีก็มี ผมมาในวัดสถานที่ปฏิบัติธรรมะ ผมแกล้งเรียกอาจารย์ว่าเมีย พระอาจารย์ท่านมีธรรมะท่านมีเมตตาธรรม บอกให้ทำจิตใจมีสมาธิ จูงมือผมออกสู่แสงสว่างของในสิ่งที่ถูกต้องครับพระอาจารย์อยู่ที่ไหนความเจริญเกิดที่นั่นเพราะท่านให้แต่สิ่งที่ดีท่านให้แต่ธรรมะแต่นี่มันในวัดใช่ไหมครับแล้วไอ้หน้าสัตว์นี้มึงเป็นใคร อยู่ห่างจากท่านอาจารย์วามือเดียวผมแกล้งเรียกมันว่าเมียถ้ามันคนมีธรรมะแต่มันไม่บอกว่าองค์ชายข้าพเจ้าชื่อนายนั้นนายนี้ ไม่ได้เป็นเมียของพระองค์แต่นี่มันชื่นใจกับที่เห็นผมเป็นบ้า ไอ้คนแบบนี้มันเห็นความล่มจมชิบหายของเพื่อนมนุษย์เป็นความสุขของมัน อยู่ที่ไหนชิบหายที่นั่นเนี่ย กูเป็นผัวเมียมึงที่ไหนอ่ะ มึงเป็นใครอ่ะหน้าตาก็เหมือนสัตว์จิตใจมึงเลวกว่าสัตว์ปรึงจึกตีจับปรึงจึกปั๊บปั๊บปรึงจึก ปรึงเลยที เลยที ถ้านี่ว่ามากกว่าจะอยู่ไกลนะปรึงที่ อย่าใจอารมณ์ปานนั้นแหละ พอมันโบแล้วโกรธนั่น ชาติโบตุกจริง พาลูกมาตักน้ำบ่อผมเลยลูกมันลื่นปลัดบ่อไปแจ้งความไม่เอาพิษเจ้าบ่อแต่กูจ่ายไปตักเบอร์ดอยกันแล้วแต่ถ้ามึงไม่คุ้นละบ่อลูกกูปลัดเปลือ กูเป็นผัวเมียมึงที่ไหนอ่ะองค์ชายกับเราผมขอโทษแล้วครับ ไม่ใช่เป็นคนเลวแล้วผมคนดีเป็นคณะ กรรมการของหมู่บ้านตำบลเป็นผู้ทรงคุณวุฒินี้จริงไงลูกแล้วปั่นเปลือผมกลัวเนี่ยจะ องค์ชายมีอาวุธแล้วมี ผมกลัวนะครับท่านมีอำนาจผมเดี๋ยวกัดใจกันเดี๋ยวแกแตงเลยผมตายเปล่า อันนี้ผมเตือนลอยเปียกตามจอนนี่โอ้ยลอยจอนตามเปียกใช่ลอยน้อย อันนี้พอตันเรียกเมียผมมาเรียกผัวผมกลัวนะครับผมกลัวผมยอมรับผมผิดนะครับ ก็ต่อทั้งที่ครับเป็นบทเรียนอันสูงสุดในชีวิตผมครับ ยกโทษได้มันตะลูกนะ ขอโทษนะครับผมผิดจริงนะผมนึกว่าไม่บายจริงแบบนั้นเนี่ย อะไรผัวล้อเล่นแค่นี้น้อยใจจริงๆอ่ะเนี่ยไม่รวยโยบเลยแหละกูไม่ลงทะเบียนในไหวซัมเมอร์ดีไหมมึงแหละเต้ บอกกูบ้าแค่นี้บอกแค่นี้กูบ้าแล้วโยอยากกันนี่ ข้าเดียวตะลุกไอ้องค์ชายปักอยู่เนี่ยนะ ชาติการตัดสินไม่ถูกแต่เขาว่าแล้วระยะทางพิสูจน์มาวันเวลาพิสูจน์คนยนต์พิสูจน์มากกากพิสูจน์ชีมามึงอย่าต่อแล้วตา ให้นายทองนายแก้วช่วยดูแลองค์ชายด้วยลูกนะ ครับได้อย่าเด้อ อ๋อแล้วองค์โยกีนี้ตั้งคอยพินิจ ตั้งนาด้วยนะพิจารณา เราพระอาจารย์คอยสังเกตโอรสราชา เพราะยังไม่รู้ว่ามาแบบไหน ไงพระองค์ที่ทรงพำนัก ตอนนี้ปากกายอยู่ซาไลแล้วตั้งนอไต ออกกับองค์พระโยคี อ๋อด้วยนิยายนี้มันยังยาว อ๋อนิยายนี้มันยังยาว คำบางเผยก็กล่าวกันไว้ว่ามนุษย์เราชั่วกันได้7 ทีดีกันได้7 หน แต่ถ้าจะชั่วอย่ามันถึง7 ทีเลยครับ ดีก็ไม่ควรจะ7 หนให้มันเกินไปกว่านั้น พระโอรสเทพฤทธิ์จะวิกลจริตหรือไม่ ตอนนี้เรายังไม่สามารถจะมาสรุปข้อเท็จจริงกันได้ เสื้อผ้าที่มันสกปรกเราซักพอกได้ จิตใจที่มีกิเลสธรรมะปัดกวาดได้ พระโอรสเทพฤทธิ์จะวิกลจริตหรือไม่ครับพี่น้องติดตามมาในสาระของนิยายหลงทางรักครับ ณ สถานที่ตรงนี้เป็นดินแดนของนครเชียงอิน นครเชียงอินและนครเชียงฟ้าเป็นเมืองพี่เมืองน้อง มีพรมแดนที่ติดต่อพึ่งพาอาศัยกันมาโดยตลอด แต่ณเวลานี้องค์ราชาทศเทพผู้เป็นองค์พระประมุขของนครเชียงอิน พระองค์ได้เสด็จสวรรคตไปเป็นเวลาแรมปีแล้ว คงเหลือพระแม่เจ้าพันวษาและองค์พระธิดาเกล็ดแก้ว ได้ทำหน้าที่บริหารชาติบ้านเมืองต่อมา แต่ในเวลานี้มันได้เกิดปัญหาซ้ำซ้อนอีกแล้ว ปัญหาที่เกิดขึ้นใหม่นี้เป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่นัก พระแม่เจ้ายังหาทางออกไม่ได้พี่น้องประชาชนวิตกกังวลกันยิ่งนัก ปัญหานั้นมันเกิดจากอะไร พระแม่เจ้าพันวษาจะทรงตัดสินพระทัยแก้ไขในปัญหานั้นโดยวิธีใดหรือไม่ ครับพี่น้องทำความเข้าใจในนิยายครับ เหล่านั้นหมายว่าชีวิตของแม่พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเสียแล้วหรือลูกรัก ออกรับวันตั้งแต่นั้นแต่จาก นี่หนุ่ยนี่อยากมันมากรุงศรี ด้วยนันดาจักอยากรายไม้ติดต่อข้อวิวา อหรือกับพระจนนีสิ้นเดือนนี้นำกันมา ตีมันมันจะมาจากวัง แม่ขอร้องสักเท่าไร แต่นี่มานายอันใจไม้คู่ว่ามันจะทำลาย อตามานไม้สมหวัง จิตของแม่เป็นบ่วงห่วงประชาชน ลูกสาวคนในวังได้แต่นั่งภาวนา อยากให้มารมันมาบุรี ออกจากกลืนกามีกาวหรือกายก็มีออก ตอนนั้นบอกว่าแสนจะกังวล แม่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกบอกว่าจิตแสนกังวล ห่วงชาติห่วงประชาชน แม่ห่วงทุกคนในกรุงศรี อันนี้เกล็ดแก้วลูกรักของแม่ นับตั้งแต่เสด็จพ่อได้สวรรคตไปลูก แม่ก็ได้ดูแลชาติบ้านเมืองเท่าที่ลูกผู้หญิงจะทำได้ เพื่อจะได้ถวายเป็นพระราชกุศลถึงดวงวิญญาณของเสด็จพ่อและเธอดูสิลูก ไอ้ยักษ์ดันดจักรมันอ้างตัวเป็นประมุขของนครโรมิรัน ยื่นคำขาดโดยไม่ฟังเหตุฟังผล สิ้นเดือนนี้มันจะนำขันหมากมารับตัวแม่ไปเป็นเมียมัน เสด็จแม่คะ เสด็จแม่ได้ทรงตอบปฏิเสธไปแล้วนี่ค่ะ มนุษย์มันมีคู่วิวาห์กับยักษ์ ถึงว่าจะเป็นยักษ์หรือเป็นมนุษย์เสด็จแม่ก็ไม่เคยมีพระประสงค์แล้วในเรื่องนี้ แล้วมันฟังไหมล่ะลูก แม่พูดนะมันมีเหตุผลไหมจริงเลยค่ะพระแม่เจ้าพันวัสสา กราบถวายบังคมค่ะ พระแม่เจ้าพันวัสสาเป็นที่เคารพอันสูงสุดของหม่อมฉันปุ่มปุ๋ยค่ะ ไอ้พวกยักษ์พวกมารนี่มันเป็นพวกตีพาลค่ะ มันคอยที่จะเอาเปรียบคนที่มีกำลังน้อยมันคอยที่จะซ้ำเติมคนที่ไม่มีทางสู้ เมื่อแม่ทรงตอบปฏิเสธด้วยเหตุด้วยผลว่ามนุษย์นี่ไม่เคยคิดจะมีการครองเรือนซ้ำสองซ้ำสาม มันจับข้าราชบริพารชนกันคอหักต่อหน้า มันทำในสิ่งที่มนุษย์เขาไม่ทำอ่ะ ไอ้พวกยักษ์นี่เขารู้แล้วยักษ์มันไม่เหมือนคนอื่นนั่น ผมปุ้ยมันก็เข้าใจอยู่ พี่โทโรเปลือค่ะ พวกยักษ์มันไม่ตรงเผื่อน ทำไมนะโถองค์หญิงกับพวกยักษ์กันมันไม่ตรงเผื่อนนี่ ถ้าตรงเผื่อนก็ไม่เรียกว่ายักษ์ แต่ไม่ตรงเผื่อนเปลือนเราเหลี่ยมมันเอาไปกักซะ เราแดงสูงมันป้าไปแดงต่ำซะ พอเดี๋ยวกุ้งมันยักปลาไปซะ ยักได้แต่อย่าไปยักลาเป็ดก็แล้วไปได้ ที่ไรกันลาเป็ดเอาพิษก็ เอาพิษของบางพวกเราเลยตรงนี้ก็ใหญ่ไปอยู่ลาเป็ดหมดใจแดงอก ตับหวานก็ร้อย เนื้อน้ำตกก็ร้อย ปลาช่อนแปะซ่าก็ร้อยใจแต่ปลาร้อยเพ่ดูไม่ร้อยตอนเช็คบินดูตุงดูไม่ไก่ร้อย ไอ้ตอนกินมันร้อยแต่พอบินมา ก็คลานออกเลยกันนั่น นี่ชาติบ้านเมืองเดือดร้อนเดี๋ยวพุ่งอ่ะ พุงก็มันส่วนหนึ่งของชาติบ้านเมืองนั่นแหละ เนี่ยของมันเนี่ยก็ว่าแล้ว นี่พี่น้องที่มานั่งกันอยู่นานๆนี่ก็เหมือนกันเลยที่ เรื่องท้องมันสำคัญ มันหิวกัน ถึงคนก็อยากให้เอาน้ำดื่ม อยากให้ดื่มน้ำให้พอมันชุ่มอกชุ่มใจ มันเย็นแอร์ มันเย็นนอกก็เย็นใน มันเย็นน้ำดื่มดู ครับ แปลกเลยไหม ตอนนี้ก็มีบริการน้ำดื่มกับท่านผู้ชม ดื่มน้ำได้กันทุกคนแล้วครับ ไม่คิดราคา แต่เอาค่าส่งจอกไปดู 10 กว่า 15 บาท ไอ้ราคาน้ำไม่คิดเลย ไม่น้ำตก ไม่บริษัทเนาะ ก็พนันมันขายด้วยกัน โอ้ย ขาย ขายน้ำ ขายที่ ขายดิน มันขายเมือง ขายประเทศชาติ นี่เขาขายเปลือกเขาให้ค่าบริการ เรียกได้ครับ